ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆ เอฟ ซี เหมือนเดิมเหมือนเช่นเคยครับคลิปนี้มาตอบคอมเมนต์ที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาเกี่ยวกับ น้ำมันเครื่องนะครับเพื่อนๆก็น้ำมันเครื่องของเรามีหลายแบบหลายชนิดนะครับเพื่อนๆถามกันเข้ามาว่า รถคาบูกับรถหัวฉีดน้ำมันเครื่องมันต่างกันอย่างไรนะครับเพื่อนๆนะครับก็นะครับคลิปนี้ นะครับเป็นอีกหนึ่งคลิปที่พูดถึงเรื่องของ อ่าน้ำมันเครื่องนะครับเพราะว่าในคลิปก่อนๆหน้านี้นะครับก็ได้พูดถึงไปแล้วว่าเรื่องวันเดือนปีที่ผลิตน้ำมันเครื่องนะครับก็ นะครับบางครั้งบางทีถ้าเราไม่มั่นใจว่าน้ำมันเครื่องที่เราใช้ นะครับเป็นของจริงหรือของปลอมผลิตมาตั้งแต่เมื่อไหร่นะครับ อ่าบางทีเราไม่สามารถดูตรงนี้ได้นะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเราไม่สามารถดูตรงนี้ได้ก็ ให้เพื่อนๆมาดูตรงตูดนะครับเพื่อนๆตรงตูดตรงนี้นะครับก็ก็จะมี อักษรอยู่ตรงนี้นะครับตรงนี้ก็จะมีหัวศรชี้อยู่นะครับเป็น นะครับปีที่ผลิตกับเดือนที่ผลิตนะครับเพื่อนๆนะครับอย่างเช่น นะครับอันนี้มองไม่ค่อยชัดสักเท่าไหร่นะเดี๋ยวพยายามซูมให้ดูนะครับ อย่างเช่นตัวนี้จะเป็นปีหกสี่นะครับเพื่อนๆปีหกสี่แล้วก็ นะครับประมาณเดือนหกถึงเดือนเจ็ดนะครับเพื่อนๆนี่นะครับหัวศรก็ก็ชี้อยู่นะครับประมาณเดือนหกหรือเดือนเจ็ดนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูข้างกระป๋องกันก่อนนะครับ ก็นี่แหละนะครับวันที่ผลิตก็อยู่ใกล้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 เคียงกันนะครับปีหกสี่เดือนแปดนะครับเพื่อนๆนี่ก็คือวิธีการดูน้ำมันเครื่องวันเดือนปีที่ผลิตนะครับเพื่อนๆน้ำมันเครื่องสามารถจัดเก็บได้อยู่ประมาณห้าปีนะครับยังคง มีประสิทธิภาพ การใช้งานนะครับ เต็มร้อยเปอร์เซ็นต์อยู่ที่ห้าปีหลังจากห้าปีไปแล้วนะครับเพื่อนๆประสิทธิภาพน้ำมันเครื่องก็จะลดลงไปตามลำดับนะครับไปจนถึงอายุ สิบปีนั่นแหละนะครับ อ่าทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับการจัดเก็บแล้วก็วิธีการเก็บรักษาด้วยนะครับเพื่อนๆรวมไปจนถึงอ่าน้ำมันเครื่องที่เปิดฝาแล้วใช้ไม่หมดนะครับเพื่อนๆน้ำมันเครื่องที่เปิดฝาแล้วใช้ไม่หมดนะ อ่าจะสามารถเก็บได้เต็มที่หนึ่งปีนะครับเพื่อนๆเพราะว่าความชื้นมันจะเข้าไปในระบบในกระป๋องน้ำมันทำให้อ่า เกิดปฏิกิริยาเคมีเกิดการเสื่อมสภาพได้นะครับเพื่อนๆเอานะครับเราย้อนกันกลับมากันที่คำถามที่เพื่อนๆถามกันเข้ามาระหว่างรถคาบู กับรถหัวฉีดนะครับเพื่อนๆ น้ำมันเครื่องต่างกันอย่างไรนะครับเพื่อนๆในรถคาบู นะครับ ทั้งสองจังหวะและก็สี่จังหวะนะครับเพื่อนๆ นะครับอ่า น้ำมันเครื่องก็คือน้ำมันเครื่องอยู่ดีนะครับเพื่อนๆไม่ว่าจะเป็นรถคาบูรถหัวฉีดรถ สองจังหวะสี่จังหวะนะครับเพื่อนๆน้ำมันเครื่องก็คือน้ำมันเครื่องนะครับเพื่อนๆแต่ทีนี้น้ำมันเครื่องนะครับเราจะแยกเป็นประเภทออกไปอีกนะครับก็คือ นะครับน้ำมันเครื่องนะครับอ่าเกรดธรรมดานะครับเกรดธรรมดา กึ่งสังเคราะห์ แล้วก็สังเคราะห์ร้อยนะครับเพื่อนนะครับไอ้น้ำมันเครื่องพวกนี้เราสามารถดูได้อย่างไรนะครับ ว่าตัวไหนเป็นน้ำมันเครื่องธรรมดา น้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์ แล้วก็น้ำมันเครื่องสังเคราะห์ร้อยนะครับ แล้วก็น้ำมันเครื่องทั้งสามอย่างที่ได้พูดมานั้น นะครับ มีความแตกต่างกันอย่างไรนะครับเพื่อนๆนะครับ มันแตกต่างกันตรงไหนนะครับ จะอธิบายให้ เพื่อนๆฟังนะครับ ให้เข้าใจแบบง่ายๆนะครับเพื่อนๆ แต่ก่อนอื่นเลย น้ำมันเครื่องสำหรับรถสองจังหวะย้ำนะครับ น้ำมันเครื่องสำหรับรถสองจังหวะ เขาจะเรียกว่า ทู ที นะครับ ไอ้เจ้าน้ำมัน ทู ที หรือน้ำมันออโต้ลูปนั้น นะครับ ทู ที หรือออโต้ลูปนั้น เขาจะเอาไปเติมกับป๋องเล็กๆที่อยู่ใต้เบาะนะครับ อ่ากระป๋องน้ำมัน ทู ที จะอยู่ใต้เบาะนะครับ เขาเรียกว่าน้ำมันเครื่องรถสองจังหวะ แต่ไอ้ที่เราไปเปลี่ยนอยู่ใต้ท้องอยู่ตรงตัวเครื่อง อยู่ใต้เครื่องนะครับ ไอ้ที่เราไปเปลี่ยนอยู่ใต้เครื่อง อันนั้นเขาเรียกว่าน้ำมันเกียร์ น้ำมันเกียร์ของรถสี่จังหวะนะครับ ก็คือใช้ สี่ ที นะครับสายใช้ สี่ ที ร่วมกันกับรถสี่จังหวะเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับ อันนี้ให้เพื่อนๆเข้าใจนะ อันนี้น้ำมันเครื่องของรถสองจังหวะ อันนี้น้ำมันเกียร์นะครับ สี่ ที นี่จะเป็นน้ำมันเกียร์หล่อลื่นในห้องเกียร์ห้องคลัตช์ นะครับเพื่อนๆแยกแยกให้เข้าใจกันก่อนนะครับเพื่อนๆ ทีนี้ ไอ้น้ำมันเครื่องเนี่ยไอ้ ทู ที ที่เราพูดถึงกันอยู่ตรงนี้นะครับ ก็มี เกรดนะครับอ่าน้ำมันเครื่องเกรดธรรมดากึ่งสังเคราะห์สังเคราะห์ร้อยเหมือนกันนะครับเพื่อนๆนะครับ แต่ว่าทุกวันนี้ก็อย่างว่าแหละมันเริ่มจะหายไปจากท้องตลาดแล้วนะครับเพื่อนๆสำหรับ ทู ที นะ แต่ก็ยังมีขายสำหรับเกรดสังเคราะห์ร้อยก็ยังมีอยู่นะครับเพื่อนๆนะครับ ก็เพื่อนๆไปหาซื้อมาใช้กันได้นะครับเพื่อนๆทีนี้ นะครับ เราเข้ามากันที่นะครับ น้ำมันเครื่องนะครับ น้ำมันเครื่องของรถสี่จังหวะที่เพื่อนๆถามเข้ามานะครับว่า น้ำมันเครื่องของรถคาบูกับรถหัวฉีดมันต่างกันตรงไหนนะครับเพื่อนๆอ่าถ้าเป็นรถ automatic นะครับเพื่อนๆรถ automatic นะครับ อ่าเขาจะกำกับมา สี่ เอ ที นะครับเพื่อนๆ สี่ เอ ที นะถ้าเป็นรถ automatic นะครับเพื่อนๆ แต่ทีนี้นะเป็นรถหัวฉีดเขาก็จะกำกับมาหัวฉีดอย่างนี้นะครับ จริงๆแล้ว น้ำมันเครื่องไม่เกี่ยวกันนะครับว่ากับรถหัวฉีดหรือไม่หัวฉีดนะครับเพื่อนๆน้ำมันเครื่องเขาจะดูตรงนี้นะครับเพื่อนๆอ่ะเดี๋ยวให้เพื่อนๆดู อันดับแรกเลยนะครับเพื่อนๆน้ำมันเครื่องนะครับ เกรดธรรมดานะครับ น้ำมันเครื่องเกรดธรรมดานะครับเอ่อ บางทีเขาอาจจะไม่ได้พิมพ์บอกเรานะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเป็นของรถยนต์เขาจะพิมพ์บอกชัดเจนเลยนะครับอาจจะใช้คำว่า engine oil นะครับเพื่อนๆ engine oil นะครับสำหรับน้ำมันเครื่องอ่าแบบธรรมดานะครับเพื่อนๆในส่วนของอ่าน้ำมันเครื่องเกรดธรรมดานะครับเพื่อนๆ อ่าจริงๆแล้วถ้าเป็นของรถยนต์นะครับเขาก็จะให้เปลี่ยนถ่ายกันอยู่ที่นะครับ สี่ถึงห้าพัน กิโลเมตรนะครับเพื่อนๆต่อหนึ่งครั้งนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเป็นมอไซค์เราก็อยู่ประมาณ สามถึงสี่พัน กิโลเมตรเหมือนกันสำหรับน้ำมันเครื่องธรรมดาที่ขึ้นต้นด้วยคำว่า engine oil นะครับ อ่าเราจะสังเกตได้นะครับเพื่อนๆทีนี้นะครับ อ่าในกรณีที่สองนะครับอ่าต่อมานะครับเพื่อนๆถ้าเพื่อนๆสังเกตดูนะครับคำว่านะครับ semi หรือเปล่าเนี่ยเขาอ่านว่า semi ไหม semi synthetic นะครับเพื่อนๆ semi synthetic นะครับก็คือน้ำมันเครื่องชนิดนะครับ กึ่งสังเคราะห์นะครับเพื่อนๆกึ่งสังเคราะห์นะ กึ่งสังเคราะห์นี้น้ำมันเครื่องตัวนี้นะครับจะสามารถยืดอายุการเปลี่ยนถ่ายออกไปได้อีกอาจจะสัก อ่าเดิมทีถ้าเป็นน้ำมันเครื่องธรรมดานะครับถ้าเป็นน้ำมันเครื่องธรรมดา Engine Oil นะครับก็จะเปลี่ยนถ่ายกันอยู่ที่สามอ่า สี่พันถึงห้าพันกิโลเมตรถ้าเป็นรถยนต์ถ้ามอไซค์ก็อยู่ประมาณสามถึงสี่พันกิโลเมตรนะครับแต่ถ้า เป็น นะครับน้ำมันเครื่องกึ่งสังเคราะห์ก็จะยืดระยะออกไปอีกประมาณ สามพัน กิโลเมตรนะครับเพื่อนๆก็นะครับน่าจะอยู่ที่ราวๆ เจ็ดแปดพัน ถึงไม่เกิน หนึ่งหมื่น กิโลเมตรนะครับเพื่อนๆถ้าเป็นของรถยนต์นะแต่ถ้าเป็นมอไซค์ก็ยังคงอยู่เหมือนเดิมนะครับ สามถึงสี่พัน กิโลเมตรเหมือนเดิมนะครับเพื่อนๆนะครับทั้งน้ำมันเครื่องเกรดธรรมดาและก็ เกรดนะครับ อ่ากึ่งสังเคราะห์นะครับเพื่อนๆทีนี้นะครับน้ำมันเครื่องอีกชนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆนะครับก็จะใช้คำว่านะครับ fully นะครับ fully synthetic นะครับเพื่อนๆ fully synthetic นะครับเพื่อนๆนะครับแต่ตัวนี้เขาไม่พิมพ์คำว่า fully มานะครับเพื่อนๆเขาพิมพ์คำว่า อ่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ synthetic นะครับเพื่อนๆก็คือการสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับเพื่อนๆทีนี้นะครับไอ้น้ำมันเครื่องนะครับถ้าเป็น ตัวสังเคราะห์นะครับเพื่อนๆตัวสังเคราะห์ สังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะบวกระยะทางการเปลี่ยนถ่ายขึ้นไปอีกนะครับเพื่อนๆก็ นะครับเมื่อกี้เราอยู่กันที่กึ่งนะครับตัวกึ่งสังเคราะห์นะครับตัวกึ่งสังเคราะห์ตัว semi นะครับเพื่อนๆกึ่งสังเคราะห์อาจจะอยู่ที่ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น ทีนี้พอมาเป็น อ่าถ้าถ้าถ้าเป็นของรถยนต์นะถ้าเป็นของรถยนต์นะ ถ้าเป็นของรถยนต์อยู่ที่ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น ใช่ไหมถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็อยู่เท่าเดิมนั่นแหละ สามถึงสี่พัน นะครับเพื่อนๆนะครับแต่ถ้ามาเป็นอ่าสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็จะบวกขึ้นไปอีกประมาณ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง หนึ่งหมื่นห้าพัน กิโลเมตรสำหรับรถยนต์นะมอเตอร์ไซค์ก็ยังคงอยู่ใน อ่าระดับเดิมนะครับ ก็อยู่ประมาณ สามพัน ถึง สี่พัน กิโลเมตรต่อการเปลี่ยนถ่ายหนึ่งครั้งนะครับเพื่อนๆแล้วทีนี้ไอ้น้ำมันเครื่องทั้งสามแบบที่เรากล่าวมานี้นะครับเพื่อนๆ ไอ้น้ำมันเครื่องทั้งสามแบบที่เรากล่าวมานี้ไม่ว่าจะเป็นน้ำมันเครื่อง นะครับธรรมดานะครับน้ำมันเครื่องธรรมดา กึ่งสังเคราะห์แล้วก็สังเคราะห์ร้อยมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับเพื่อนๆนะครับไอ้น้ำมันเครื่องธรรมดานะครับเพื่อนๆ ฟิล์มน้ำมันนะครับหรือว่าโมเลกุลน้ำมันจะไม่ค่อยสม่ำเสมอเพื่อนให้เพื่อนๆ เปรียบนะครับให้เพื่อนๆเปรียบอย่างนี้แล้วกันนะครับถ้าเป็นน้ำมันเครื่องตัว นะครับ น้ำมันเครื่องธรรมดานะครับน้ำมันเครื่องธรรมดา engine oil ธรรมดาเรานี่แหละ เปรียบเสมือนกับถนนลูกรังเห็นไหมมันมีคลื่นลูกระนาดนะครับ ก้อนหินนะครับหินลูกรังที่เขาเอามาทำถนนมันก็ไม่สม่ำเสมอกันนะครับเพื่อนๆมันก็ไปต้านชิ้นส่วนอของเครื่องยนต์ไงนะครับเพื่อนๆ นะครับมันไม่ราบเรียบนะครับมันอาจจะมีสะดุดบ้างนะครับเพื่อนๆนะครับเพราะว่าฟิล์มน้ำมันโมเลกุลน้ำมันบางทีหนาบางทีบางมันไม่สม่ำเสมอนะครับเพื่อนๆทีนี้ ถ้าเป็น semi ล่ะ ถ้าเป็น semi หรือว่าตัวกึ่งสังเคราะห์นะครับถ้าให้ผมเปรียบนะครับเพื่อนๆก็เหมือนกับเพื่อนๆขับรถอยู่บนถนนคอนกรีตนั่นแหละนะครับเพื่อนๆอ่าอารมณ์แบบนั้นเลยนะครับเพื่อนๆ นะครับจะเรียบก็ไม่ใช่ว่าจะเรียบร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับแต่นะครับโมเลกุลน้ำมันนะครับค่อนข้างจะสม่ำเสมอกันนะครับเพื่อนๆนะครับทำให้การเคลื่อนที่ของชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์มันราบเรียบกว่า ตัวน้ำมันเครื่องธรรมดานั่นเองนะครับเพื่อนๆนะครับทีนี้พอมาเป็นนะครับไอตัวสังเคราะห์ร้อยนะครับตัวสังเคราะห์ร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่า fully synthetic นะครับเพื่อนๆนะครับถ้าให้เปรียบนะครับก็ถนนไฮเวย์เมืองนอกเลยแหละนะครับเพื่อน ถนนไฮเวย์หรือถนนลาดยางก็ว่ากันไปนะครับเพื่อนๆก็คือความราบเรียบของ เม็ดน้ำมันของโมเลกุลน้ำมันของ ฟิล์มน้ำมันนั่นเองนะครับจะมีความ ราบเรียบสม่ำเสมอกันนะครับมันจะไม่ต้านชิ้นส่วนภายใน ของเครื่องยนต์นะครับในเมื่อนะครับ การที่น้ำมันเครื่องไม่ไปต้านชิ้นส่วนภายในเครื่องยนต์นะครับเพื่อนทำให้เครื่องยนต์มันหมุนได้ราบเรียบหมุนได้เร็วกว่ามันไม่สะดุดนะครับแน่นอนครับผลที่ดี นะครับตามมานะครับผลที่ดีนะครับตามมานะครับเพื่อนๆนะครับหนึ่งละ เครื่องยนต์มันหมุนได้เร็วกว่านะครับความลื่นนะครับของเครื่องยนต์มันจะดีกว่ารอบเครื่องมันจะมาเร็วกว่านะครับทีนี้พอชิ้นส่วนมันไม่เกิดการต้านภายในเครื่องยนต์นะครับเพื่อนๆ นะครับอัตราการประหยัดน้ำมันย่อมมีตามมาใช่ไหมนะครับในเมื่อเครื่องยนต์หมุนได้ราบเรียบกว่านะครับเพื่อนๆ ความสึกหรอของเครื่องยนต์มันก็จะลดลงไป น้อยกว่าเดิมถูกต้องไหมนะครับเพื่อนๆแต่ทีนี้นะครับสิ่งที่มันไม่ดีเลย นะครับในมุมมองของเรานะครับ น้ำมันเครื่องถ้าขึ้นต้นคำว่าสังเคราะห์ร้อยเปอร์เซ็นต์อย่างน้อยมีอยู่แล้วนะครับลิตรละ สามร้อยกว่าบาทขึ้นไปนะครับเพื่อนๆสามร้อยกว่าบาทขึ้นไปถ้าเป็นสังเคราะห์ร้อยไม่ว่าจะเป็นของรถยนต์หรือของมอไซค์ราคาไม่แตกต่างกันเลยนะครับเพื่อนๆนะครับอันนี้ก็ให้เพื่อนๆไปพิจารณาเอานะครับเพื่อนๆดังนั้น สิ่งที่เพื่อนๆ เอฟ ซี ถามกันเข้ามาว่าน้ำมันเครื่องรถสองจังหวะกับสี่จังหวะเอ้ยไม่ใช่น้ำมันเครื่องรถ คาบูกับรถหัวฉีดนะครับเพื่อนๆมันต่างกันตรงไหนน้ำมันเครื่องเขาไม่ได้แยกกันนะครับว่ารถคาบูรถหัวฉีดมันแยกกันตรงที่ว่า อ่าคุณจะใช้น้ำมันเครื่องเกรดธรรมดา กึ่งสังเคราะห์ หรือว่าสังเคราะห์ร้อยนะครับแต่ นะครับไอ้รถหัวฉีด ออกมาในรุ่นใหม่ๆนะครับเขาต้องการให้ ประหยัดพลังงานลดการสึกหรอ อ่าลดการสึกหรอของเครื่องยนต์นะครับเพื่อนๆเขาก็เลยเริ่มต้นที่ นะครับรถหัวฉีดเริ่มต้นที่นะครับ กึ่งสังเคราะห์นะครับเพื่อนๆกึ่งสังเคราะห์นะ นะครับถ้าเป็นบิ๊กไบค์นะครับก็จะเป็นสังเคราะห์ร้อยมาเลยนะครับเพื่อนๆก็แล้วแต่เพื่อนๆนะครับมีงบประมาณเท่าไหร่นะครับก็เลือกใช้เอาตามความเหมาะสมก็แล้วกันนะครับเพื่อนๆตามงบประมาณเด้อนะครับเพื่อนๆเอาคลิปนี้ก็นะครับเอามาเล่าสู่เพื่อนๆฟังเพียงเท่านี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับสวัสดีครับ